เมื่อก่อนเราโปรโมทเพลงเราแข่งกับนักดนตรีด้วยกัน เดี๋ยวนี้เราโปรโมทเพลงเราแข่งกับยูทูบเบอร์เราแข่งกับทุกคนที่อยู่ในในอินเทอร์เน็ต เพราะไม่มีมันไม่มีใครมาดู เอ็ม วี เพราะว่าทุกคนไปเล่น TikTok ไปทำอย่างอื่นกันหมด ก็ถ้าศิลปินคิดจะทำยุคนี้นะคิดจะทำเหมือนสมัยก่อนที่แบบก้มหน้าก้มตาไว้ผมยาวเล่นดนตรีอย่างเดียว ไม่เล่นโซเชียล ถามพี่คีจะเป็นยังไงครับ
<laughs> ก็ไม่มีใครได้ยิน
เปิดพื้นที่เวทีสมัครเล่นที่นักดนตรีหน้าใหม่ได้มาลองฝีมือ ก่อนก้าวเข้าสู่เส้นทางการเป็นศิลปิน นี่คือโปรเจกต์ที่สองคนดนตรี ป้อมฉัตรชัย งามสิริมงคลชัย มือกีตาร์โลโมโซนิก กับคีคียพัฒน์โพวงไพรเลิศ อดีตมือเบสวงร็อกชั้นนำอย่างเคลียร์ ตั้งใจสร้างขึ้นในนาม Tiny Spark หวังจุดประกายเล็กๆ ให้เกิดการขับเคลื่อนวงดนตรีขึ้นลูกใหม่ รวมถึงยังมีค่ายดนตรีในนาม Tiny บี เค เค เพื่อผลักดันผลงานที่น่าสนใจ นอกจากเฟ้นหาผลงานที่แปลกใหม่ นี่ยังเป็นความตั้งใจของทั้งคู่ ที่จะแก้ไขปัญหาของวงการเพลงที่มีมาอย่างยาวนาน
Tiny Spark งานนั้น ก็เกิดมาจากไอเดียแบบนั้น เพราะผมรู้สึกว่ามันมี gap ของวงดนตรี คือตอนนั้นที่คิดเนี่ย คือสมมติว่าสยามสตรีทก็จะเป็นของเด็กมัธยม หรือไม่ก็คนทำงาน คือมันจะมี gap ของแบบคนทำเพลงเองอะ ไม่มีที่ให้เล่น พอเขาอยากไปเล่น festival หน้าใหม่ เขาก็ไปเล่นไม่ได้ เพราะไม่มีโปรไฟล์หรือแคตตาล็อกที่มากพอ มันก็จะเป็นที่ที่คนมีมีของไปแล้ว มันจะมี gap วงดนตรีที่ได้เล่นในงาน Tiny Spark มันก็เกิดจากการแบบ recruit อะไรแบบนั้นมาครับ เรื่องแรก พออยากให้เขามีพื้นที่ มันก็เลยตามมาด้วยคำตอบที่สองคำตอบที่สองผมก็เลยรู้สึกว่าพื้นที่สำหรับคนเหล่านี้มันน้อยมากครับ เมื่อก่อนผมยังมีโอกาสขึ้นเพราะว่ามีเวทีประกวด เวทีประกวดเยอะมาก ผมจะขึ้นไปโดยที่แบบว่าตรงตามธีมไม่ตรงตามธีมแต่ผมมีที่ให้เล่น ทุกวันนี้เหมือนจะมี แต่เอาเข้าจริงวงเราเนี่ยขึ้นยากมากครับ สุดท้ายสิ่งที่เขาทำได้คือเขาก็ต้องไปจัดงานเอง Live House The Commune Blueprint Lido ขายบัตรหารบัตรกัน คือมัน มันมันเป็นแบบพื้นที่ให้สำหรับคนสร้างสรรค์อ่ะ มันมีพื้นที่ให้น้อย
วงการเพลงไทยเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเลยไม่เหมือนของคนอื่นเลยอะ ผมคิดว่าอย่างแกปตรงช่องว่างเนี้ย มันไม่ได้มีอะไรมาสนับสนุนให้มันเกิด นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดว่ามีใครสนับสนุนให้มันเกิดเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมาเอง ผมก็เลยคิดว่าไอ้แกปช่องว่างเนี้ย เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะถูกปิด ไม่ใครสักคนหนึ่ง รัฐบาลอาจจะยอมจ่ายเงินสนับสนุนก็ได้ว่ามีใครสักคนขึ้นมาปิดช่องว่างหรือถ้าไม่มีอาจจะมีใครเห็นช่องว่างเนี้ย แล้วก็ลุกขึ้นมาปิดมัน
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่พื้นที่แจ้งเกิดกระจัดกระจายและขาดพลังที่จะสร้างกระแสในสังคมทำให้ทั้งศิลปินรุ่นใหญ่ทั้งสองเชื่อว่าต่อให้สถานการณ์วงการดนตรีขาขึ้นหากการสู้เพื่อไปถึงฝันของคนดนตรีหน้าใหม่จะยาวนานและยากลำบากกว่าเดิม ซึ่งคำแนะนำที่ทั้งคู่พอให้ได้ก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมหางานเสริมระหว่างเส้นทางฝันและอย่ายอมแพ้จนกว่าจะมีคนได้เห็นผลงานของเรา
น้องๆมาคุยอ่ะหลายคนแบบถามถึงทางลัด ทางเร็วทางที่แบบชนะเกมได้โดยที่แบบลงทุนน้อยที่สุดมันเหมือนอาจจะติดมาจากการเล่นเกมอะไรอย่างนี้ละมั้งแต่ว่าชีวิตจริงมันจะเหมือนกับเราเล่นในสนามเปิดที่มีผู้เล่นจำนวนมากแถมควบคุมสภาพแวดล้อมอะไรไม่ได้เลย มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ยังไงผมก็เวลาผมแนะนำเขาผมจะบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องไปทางตรงก็คือ grinding ขยันทำงานทำซึ่งซึ่งยุคผมมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะเราก็เจอกับ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นอะไรเดียวเทปพีซีดีเทือนการสตรีมมิ่งหรือว่าสารพัดอย่างที่ที่ว่าโควิดอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเป็นคู่มือให้เราผ่านมาได้เลย เราก็ต้อง grinding ไปเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าย้อนใน day one แล้วบอกตัวเองอะไรได้ผมบอกให้เตรียมตัวเลย เตรียมเงินสำรองเตรียม job สำรองเตรียมทุกสิ่งสำรอง แล้วมันจะผ่านไปได้หมดเลยแต่แต่มันจะผ่านอย่างยากลำบากเหมือนกันนะแต่มันลำบากน้อยกว่าอีกคนนึง
เอาจริงตอนรักไม่ต้องการเวลาติดชาร์ตทั่วประเทศผมยังไม่มีงานกันเลยครับ จริงๆ <laughs> ผมจะบอกน้องๆอย่างนี้เสมอครับ
เออ ฟังแล้วก็ช็อก
คือใช่ผมก็เลยจะบอกเสมอว่า เอ่อการคือ window รายได้ของศิลปินนะมันจะมีหลาย window แต่ window ที่จะ ทำให้เราใช้ชีวิตได้คืองานจ้าง แต่เงื่อนไขของการมีงานจ้างอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเพลงฮิตเราจะมี มันมีองค์ประกอบมากมายบางวงเขาไม่มีเพลงตัวเองด้วยซ้ำแต่งานจ้างเขาก็เยอะและขายได้แพงด้วย
อืม
เออบางวงนี่เพลงฮิตมากมายแต่ไม่มีงานจ้างก็มี
อืม
ดังนั้นแล้วเราต้องมาแยกออกออกกันคือการทำเพลงเป็นหน้าที่ของศิลปินที่ต้องทำการทำให้ตัวเองมีรายได้มันจะมาจากทางไหนอันนี้ต้องมานั่งคิดซึ่งค่ายก็จะช่วยคิด ว่าเราจะมี income จากทางไหน merchandise ไหม streaming ไหมเออหรือว่าจะเป็นงานจ้าง
สองศิลปินรุ่นใหญ่มองช่วงปัจจุบันคือช่วงเวลาสำคัญที่คนวงการเพลงจะต้องช่วยกันถ่ายทอดประสบการณ์สร้างศิลปินหน้าใหม่ออกมารับช่วงให้ได้มากที่สุด เพราะเชื่อว่าการเติบโตของวงการเพลงไม่ควรหยุดอยู่แค่ใครคนใดคนหนึ่งหากต้องเป็นการเติบโตที่สามารถส่งต่อไปจนถึงคนรุ่นถัดไปได้